น้ำยาที่เคลือบกระเบื้องดินเผาควรใช้น้ำยาอะไรดีไปดูกันค่ะ มีคนถามเข้ามาเยอะมากๆนะคะ เกี่ยวกับเรื่องน้ำยาเคลือบกระเบื้องดินเผานะคะ นกเลยอยากมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะคะ รู้ไหมคะว่าจริงๆน้ำยาเคลือบในท้องตลาดมีหลายยี่ห้อมากๆเลยนะคะ เอาแต่ ที่นกเคยทดสอบดีกว่าเนาะก็คือจะเป็นของ TOA มาเล่าให้ฟังค่ะ ถ้าอยากได้แบบเงาๆนะคะ สีสวยสีเข้มขึ้นนะคะ ใช้ TOA A100 นะคะ ตัวนี้จะเป็นสูตรน้ำมันก็จะมีกลิ่นหน่อยนะคะ แต่ถ้ากลัวกลิ่นแรงแล้วก็อยากได้ feeling แบบธรรมชาตินะคะ แนะนำ TOA A213 เลยค่ะ เป็นสูตรน้ำนะคะ ไม่มีกลิ่นแล้วก็สีจะไม่เปลี่ยน และก็จะไม่เงาด้วยค่ะ ได้ feeling แบบด้านๆนะคะ แต่ถ้าชอบแบบเดียวกันนะคะ แต่เป็นสูตรน้ำมันนะคะ เป็น TOA A214 ค่ะ ตัวนี้ก็แล้วแต่จะเลือกใช้นะคะ พิเศษสุดๆนะคะสำหรับงานพื้นโดยเฉพาะนะคะ ก็จะเป็น TOA A200 นะคะ ตัวนี้เนื้อจะหนานะคะ แล้วก็สีไม่เปลี่ยน แล้วก็จะมีความเงาที่สวยด้วยค่ะ เคล็ดลับนะคะ ก่อนลงให้เต็มพื้นที่นะคะ ก็ลองในพื้นที่เล็กๆดูก่อนนะคะ ก็จะได้รู้ว่าคุณชอบแบบไหนนะคะ แล้วค่อยตัดสินใจใช้แบบเต็มพื้นที่นะคะ มีข้อสงสัยในการปูนะคะ หากเป็นลูกค้าเรานะคะ อโยธยาสามารถติดต่อสอบถามได้ตลอดเวลาเลยนะคะ สนใจกระเบื้องดินเผาและเคล็ดลับดีๆ แบบนี้นะคะ ติดต่อเราอโยธยาได้เลยค่ะ